สวัสดีครับ NBT พึ่งพาได้ทางสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานีครับวันนี้เราจะไปคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ โรคเอดส์นะครับเพราะว่าวันที่1ธันวาคมของทุกปีนะครับถูกกำหนดให้เป็นวันเอดส์โลกแล้วก็ปีนี้โครงการเอดส์แห่งสหประชาชาติหรือว่า UNAIDS นะฮะได้กำหนดรอบในการรณรงค์วันเอดส์โลกปีนี้ใช้ สโลแกนบอกว่าเอดส์ลดแล้วลดอีกแขกรับเชิญที่จะมาร่วมคุยแล้วก็สนทนากันวันนี้ท่านแรกท่านผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ 7 อุบลราชธานีครับท่านนายแพทย์ศรายุธ อุตตมางคพงศ์นะท่านที่ 2 ท่านรองอัยการจังหวัดอุบลราชธานีครับท่านอภิชัยทองประสมแล้วก็ท่านที่3นะครับประธานเครือข่ายผู้ติดเชื้อเอดส์จังหวัดอุบลราชธานีคุณรัชนีพุทธาจูสวัสดีแขกรับเชิญทั้ง3ท่านนะครับ ขอบคุณทั้ง3ท่านนะฮะที่ได้มาร่วมรายการในวันนี้เพราะว่าวันที่1ธันวาคมของทุกปีเป็นวันเอดส์โลกวันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของโรคเอดส์ก่อนนะฮะ เริ่มจากท่านแรกนะครับท่านผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่7นายแพทย์ศรายุธ อุตตมางคพงศ์ฮะท่านผอ.ได้พูดถึงสถานการณ์โรคเอดส์ณขณะนี้ประเทศไทยเป็นยังไงแล้วก็ในเขตพื้นที่บ้านเราเนี่ยในเขต7ที่ท่านดูแลเรื่องนี้อยู่เนี่ยเป็นยังไงครับสถานการณ์
คือนะครับของสถานการณ์ของโรคเอดส์ในปัจจุบันนะครับเมื่อนับถึง มีนาปี 54เนี่ยนะครับ
ครับ
พบว่าในภาพประเทศเนี่ยนะครับผู้ป่วยเอดส์นะครับหมายถึงว่าผู้ป่วยที่มีอาการแล้วนะครับ จะพบว่ามีอยู่ประมาณ 400,000 คน
400,000 คน
แล้วก็เสียชีวิตประมาณ 100,000 คนนะครับแต่ว่านี่ยังไม่รวมกับผู้ติดเชื้อที่ยังไม่มีอาการนะครับมีเชื้ออยู่แต่ว่ายังไม่มีอาการนะครับ
ครับ ยังไม่แสดงอาการ
ครับผมในนี้ครับแล้วก็ ปัจจุบันเนี่ยนะครับผู้ป่วยมีแนวโน้มในภาพของประเทศเนี่ยลดลง
ครับ
ครับผมเพราะว่าการรักษาด้วยยาต้านไวรัสเอดส์นะครับดีขึ้นนะครับคุณภาพชีวิตของผู้ ที่ป่วยเนี่ยนะครับก็ดีขึ้นทำให้ไม่เสียชีวิตนะครับตรงนี้คือสำคัญมากแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยนะครับ
ครับ
ข้อมูลเนี่ยบอกเลยว่ายังเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับยังมีผู้ป่วยอยู่ที่ในช่วงอายุถึง 20-44 ปี
เป็นกลุ่มวัยรุ่นซะส่วนใหญ่ใช่ไหมครับ
ครับครับผมอยู่ในช่วงที่อายุ 20-44 ปีเนี่ยประมาณ 80%
ครับ ครับ
นะครับ 80% แล้วก็อายุมากกว่านี้ก็คือช่วง 44 ปีขึ้นไปเนี่ยจนถึง 60 ปีนี้ก็ประมาณ 20 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็เรื่องเพศสัมพันธ์เนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด
ครับ
นะครับแล้วก็เรื่องโรคที่พบคู่กับเอดส์บ่อยๆก็คือเรื่องของวัณโรคนะครับเพราะว่าเมื่อร่างกายอ่อนแอลงนี้นะครับ ภูมิคุ้มกันร่างกายลดลงเนี่ย วัณโรคก็จะมาแทรกซ้อนได้เป็นโรคแทรกซ้อนที่สำคัญนะครับประมาณ
ครับ
30% ร้อยละ 30 ครับผมนะครับ
ครับ คงจะไม่ต้องไปคุยถึงว่าสาเหตุของการติดเชื้อเอดส์คือ <laughs> เกิดจากอะไรนะเพราะว่าต่างๆเหล่านี้รู้หมดแล้วแต่ทำไมการติดเชื้อเอดส์ยังคงมีอยู่ทั้งที่รู้สาเหตุ
ครับครับผม ครับครับ คือการดำเนินงานตรงนี้นะครับพบว่าเรื่องของ เพศศึกษาทักษะชีวิตเนี่ยนะครับในปัจจุบันเนี่ยนะครับการทำงานเนี่ยก็เราก็ทำเต็มที่แต่ว่าด้วยสภาวะแวดล้อมปัจจัยต่างๆใน
ครับ
ของภาคประเทศเนี่ยนะครับก็พบว่านะครับสิ่งแวดล้อมที่เข้ามาเยอะแยะมากมายมีปัจจัยต่างๆเนี่ยทำให้การติดเชื้อนี้ยังคงอยู่
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องของกามโรคด้วยนะครับตอนนี้ ในพื้นที่เราเนี่ยนะครับโรคหนองในแท้ นะโรคซิฟิลิสเนี่ยก็กลับมีปริมาณเพิ่มสูงขึ้นนะครับถึงแม้เอดส์จะลดลงนะครับจำนวนเอดส์ลดลงคือลดลงจากติดเชื้อประมาณปีละ 20,000 กว่าเคสนะครับตอนนี้ลดลงเหลือประมาณ 18,800 เคส
อืมครับ
นะครับ เขาก็เลยพยายามที่ UNAIDS เนี่ยพยายามที่จะลด อัตราการติดเชื้อผู้ป่วยใหม่ กับลดการเสียชีวิตซึ่งเราทำได้ดีอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็พูดถึงเรื่องของการ สิทธิของผู้ป่วยนะครับที่จะไม่ได้รับการตีตาหรือว่านะครับ ถูก ไม่ให้ดูโดนสังคมดูถูกหรือว่าเข้าใจผิดนะครับตรงนี้สำคัญมากนะครับ
อืม ครับก็คือเราจะมาทำงาน
ครับ
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยจะมาทำงานเกี่ยวกับเรื่องของสิทธิอะไรให้มากขึ้นสิทธิ
ใช่ครับ
ของผู้ป่วยโรคเอดส์
ใช่ครับ
ในส่วนตรงนั้นก็คงจะได้ไปเรียนถามท่านรองอัยการต่อไปนะตัวเลขท่านมีตัวเลขในแถวแถวบ้านเราบ้างไหมฮะพอ
ครับ ในภาคอีสานเลยนะครับคือ19
ฮะ
จังหวัด 20 จังหวัดแล้วนะครับในภาคอีสานเนี่ยนะพบว่าตอนนี้นะครับที่ศรีสะเกษก็เป็นอันดับหนึ่งเนาะนะครับ
ครับ ศรีสะเกษนะฮะ
ในเขตเราเองนะครับในเขตเราเองนะครับที่ผมดูแล7จังหวัดเนี่ยศรีสะเกษก็เป็นอันดับหนึ่งนะครับอยู่ที่ประมาณ17ต่อแสนประชากรหมายถึงว่าประชากรแสนคนเนี่ยมีประมาณ17คน
ครับ อันนี้คือที่ติดเชื้อแสดงอาการแล้วใช่ไหมฮะ
ที่ติดเชื้อ ไม่ครับคือที่ติดเชื้อยังไม่มีอาการครับรวม
เอาที่ติดเชื้อเดินมาแสนคนนี่จะมีอยู่
ครับมีประมาณ17ท่าน
17 คน
ครับ นะครับนี่ก็ดีขึ้นแล้วนะครับอำนาจเจริญรองลงมาเนาะอยู่ที่15ต่อแสนประชากร
ครับ ครับ
15ต่อแสนประชากรนะครับเพราะฉะนั้นในเขตเราเนี่ยต้องรณรงค์มากขึ้นนะครับเพราะว่า
ครับ
ในภาคอีสานทั้งหมด20จังหวัดเนี่ยนะครับทั้งอุบลและ ศรีสะเกษและก็อำนาจเจริญเนี่ยนะครับยังมีผู้ป่วยที่ยังสูงอยู่นะครับ
ครับ อุบลเองนี่เท่าไหร่ฮะ
ยังไม่ติดสู่1ใน10ครับเป็นต่ำกว่า 10 1กว่า10ครับ
อ๋อยังไม่ติดนะฮะอืมครับอย่าอุบลเองนี่ก็ถือว่า
คือประชากรเยอะก็เลยทำให้ดูเหมือนติดน้อยครับ
อ๋อ <laughs> เรื่องของติดแนวสถานการณ์ติดแนวชายแดนอะไรไม่ได้มีผลไหมทุกวันนี้
ครับ เพราะว่าคิดเป็น ก็มีครับมีเอดส์ชายแดนด้วยเหมือนกันแต่ว่าที่เราสังเกตดูนะครับก็ไม่มากเท่าไหร่นัก
ครับ
ไม่เหมือนกับฝั่งของพม่านะครับผมครับ
ครับ ในส่วนของสโลแกนที่มีการจัดงานปีนี้ก็คือเอดส์ลดแล้วลดอีก
ครับผมก็คือหมายถึงว่าตั้งแต่ปี 55 ถึง 59 นะครับใน 5 ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับ UNAIDS เนี่ยองค์การเอดส์แห่งสหประชาชาตินะครับ
ครับ
กำกับโดยมีการรณรงค์เรื่องของเอดส์ใน 5 ปีนี้ครับมีเป้าหมาย นะครับสู่เป้าที่เป็นศูนย์นะครับถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็บอกว่า
ครับ
getting to zero Zero New HIV Infection Zero Discrimination แล้วก็ Zero AIDS Related Death ก็หมายถึงว่า
คือจะไม่ให้มีเลยใช่ไหมเนี่ย
ก็ถ้าจะดูในเนื้อหาก็จะมีลดลงนะครับเช่น
ครับ
ผู้ป่วยใหม่เนี่ย ลดลง2 ใน 3 จาก 10,000 เคสเนี่ยคิดว่าประมาณ 3,000 เคสเนี่ย
ครับ
เรื่องของระบาดวิทยาเนี่ยจะพบว่าถ้าต่ำได้เนี่ยประมาณ 3,000 4,000 เคสต่อปีเนี่ยนะครับเคสใหม่เนี่ย ถือว่าไม่เป็น
อ๋อฮะ
ภัยพิบัติที่ร้ายแรงนะครับหมายถึงว่าเป็นภัยพิบัติที่ไม่ร้ายแรงเลยนะครับหมายถึงว่าสามารถควบคุมได้
ครับ ครับไม่เหมือนเมื่อก่อน ครับ
จะมีติดเชื้ออยู่ทุกโรคมันต้องมีอยู่เรื่องโรคติดเชื้อแต่ว่าถ้าเราควบคุมได้เนี่ยคือประมาณต่ำกว่า 5,000 เคส
ครับ
นะครับผมครับ
ลดแล้วลดอีกแล้วก็เรื่องที่จะต้องคุยกันมากเป็นพิเศษนะครับนั่นก็คือเรื่องของการคุ้มครองสิทธิตามกฎหมายของผู้ป่วยเอดส์นะครับผู้ป่วยเอดส์บางคนอาจจะไม่รู้สิทธิที่ตัวเองมีอยู่นะครับหรือว่าทางญาติพี่น้องเองหรือว่าพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปจะไม่เข้าใจสิทธิของผู้ป่วยเอดส์ผู้ป่วยเอดส์เนี่ยมีการคุ้มครองสิทธิตามกฎหมายนะท่านผู้ชมครับวันนี้ท่านรองอัยการจังหวัดอุบลราชธานีครับท่านอภิชัยทองประสมฮะสิทธิของผู้ป่วยเอดส์
ครับ
ครับต้องกราบเรียนอย่างนี้นะครับว่า สิทธิของผู้ป่วยเอดส์ก็เหมือนกับบุคคลทั่วไป
ครับ
นะครับก็คือตามรัฐธรรมนูญของเราเนี่ยได้กำหนดให้ ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ของทุกคนเนี่ยสิทธิเสรีภาพและความเสมอภาคเนี่ยย่อมได้รับการคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
เมื่อบุคคลมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์แล้วก็ต้องย่อมเสมอกันในกฎหมายและก็ได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายเท่าเทียมกันไม่ว่าชายหรือหญิง
ครับ
ก็มีสิทธิเท่าเทียมกันนะครับไอ้นี่คือรัฐธรรมนูญได้กำหนดไว้นะครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ารัฐธรรมนูญของบ้านเราเนี่ยนะครับฉบับปัจจุบันนี้ปี 2550 ได้กำหนด ไว้ด้วยนะครับว่ามาตรา 41 เนี่ยบุคคลย่อมมีสิทธิเสมอกันในการรับบริการทางสาธารณสุขที่เหมาะสมและได้รับมาตรฐาน
ครับ
และผู้ยากไร้มีสิทธิ์ได้รับการรักษาพยาบาลจากสถานบริการสาธารณสุขของรัฐโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย นะครับแล้วก็มีสิทธิ์ได้รับบริการสาธารณสุขจากรัฐซึ่งต้อง เป็นอย่าง ทั่วถึงและก็มีประสิทธิภาพไอ้นี่คือหลักเกณฑ์พื้นฐาน ที่กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ
แล้วโดยข้อเท็จจริงเหรอท่าน
แต่โดยข้อเท็จจริงเนี่ยอาจจะมีความแตกต่างบ้างนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นในแง่ของผู้ติดเชื้อเอดส์ก็เช่นเดียวกันนะครับในส่วนของสำนักงานอัยการสูงสุดเองเนี่ยนะครับจะมีหน่วยงานที่เรียกว่าสำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชน
ฮะ
นะครับอยู่ทุกจังหวัดนะครับในกรุงเทพเองก็มีนะครับ
ตั้งอยู่ที่ไหนฮะ อย่าง
สำนักงานนี้จะอยู่ที่สำนักงานอัยการจังหวัดนะครับมี
อ๋อครับ
สำนักงานอัยการจังหวัดที่ไหนก็สำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนเนี่ยก็จะอยู่ที่นั่นนะครับซึ่งหน้าที่ส่วนหนึ่งเนี่ย
จะอยู่ที่นั่นเลย
ในการที่เราคุ้มครองสิทธิ์ที่เป็นภารกิจหลักที่เราทำอยู่ก็คือการคุ้มครองสิทธิ์กับผู้ป่วยโรคเอดส์นะครับซึ่งถ้าผู้ป่วยโรคเอดส์เนี่ยได้รับความไม่เป็นธรรมเนี่ยก็สามารถที่มาร้องเรียนหรือว่ามารับคำปรึกษาจากเราได้นะครับ ไอ้นี่คือสิ่งที่เราทำอยู่
ครับ
ครับนอกจากสิทธิตามรัฐธรรมนูญที่กำหนดไว้แล้วนะครับในกฎหมายเองเนี่ยเราก็กำหนดไว้ นะครับว่าอย่างเช่น สิทธิ ของ ผู้ติดเชื้อเอดส์เนี่ยตามหลักสิทธิมนุษยชนแล้วเนี่ยนะครับจะมีบทบัญญัติ ในเรื่องของสิทธิผู้ป่วยเอดส์เนี่ยอยู่ประมาณ10 กว่าเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสิทธิความเป็นส่วนตัวสิทธิในการไปไหนมาไหนนะครับสิทธิในการเป็นอิสระจากการเลือกปฏิบัติอย่างไร้มนุษยธรรม
ครับ
นะครับหรือว่าสิทธิในด้านการศึกษาสิทธิในด้านของสวัสดิการการให้บริการทางสังคมสิทธิในการได้รับการคุ้มครองทางด้านกฎหมายสิทธิในการสมรสสิทธิมีครอบครัวสิทธิการรักษาดูแลหรือแม้กระทั่งสิทธิในการกำหนดชีวิตตนเองของกลุ่มที่ได้รับผลกระทบสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่สิทธิมนุษยชนกำหนดไว้ว่าผู้ป่วยโรคเอดส์ควรที่จะได้รับ นะครับ แต่นี้ในกฎหมายบ้านเราเนี่ย มันก็มักจะมีการเลือกปฏิบัติอยู่เสมอ
ครับ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งหนึ่ง เวลาที่ผู้ป่วยโรคเอดส์เนี่ยคนที่ติดเชื้อเนี่ยมักจะมีการ ไปบอกกล่าวว่าคนนี้ติดเชื้อนะ
อ่า
อย่าไปคบมันนะ
อ่า
ระวังน่าจะติดเชื้อซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ถูกตีตราว่าบุคคลเหล่านั้นเนี่ย เมื่อเขาถูกตีตราอย่างนี้เนี่ยเขาก็จะถูกตั้งข้อรังเกียจในสังคม
ครับ
ถูกไหมครับเข้าสังคมไหนก็ไม่ได้หรือแม้กระทั่งบางทีเนี่ย จะเข้าไปเรียนหนังสือ ก็ถูกกีดกันว่าไม่ให้เรียน
ลูกเต้าลูกหลานก็ได้รับผลกระทบด้วย
ครับได้รับผลกระทบด้วยนะครับซึ่งสิ่งเหล่านี้จริงๆแล้วเนี่ยจะทำไม่ได้นะครับ
ครับ
แล้วก็ข้อมูลส่วนบุคคลในเรื่องของว่าใครเป็นผู้ติดเชื้อหรือผู้ที่รับเชื้อเอดส์เนี่ยจริงๆแล้วเป็นข้อมูลส่วนบุคคลและจะต้องเป็นความลับ นะครับแล้วก็บุคคลที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องที่ได้รับรู้สิ่งเหล่านี้เนี่ยไม่สามารถที่จะนำไปเปิดเผยต่อบุคคลภายนอกได้ จะเปิดเผยต่อเฉพาะ ผู้ติดเชื้อเท่านั้นนะครับ
คำว่าบุคคลภายนอกรวมถึงสามีภรรยาลูก
จริงๆแล้วเนี่ยถ้าได้รับความยินยอมถ้าได้รับความยินยอมนะครับถ้าได้รับความยินยอมจากผู้ติดเชื้อเนี่ยไอ้สิ่งเหล่านี้เนี่ยถือว่าเป็นสิทธิส่วนบุคคล
ครับ
นะครับ ในทาง ต่างประเทศเขาเรียกความเป็น privacy หรือความเป็นส่วนตัวนะครับเพราะเรื่องเหล่านี้เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าโดยหลักแล้วแม้แต่ครอบครัวก็ไม่มีสิทธิ์รู้แต่ว่าถ้าเด็กเนี่ยคือถ้าต่ำกว่าอายุ 18 ปีเนี่ยนะฮะจะมี กฎหมายกำหนดว่าทำอะไรก็ตามเนี่ยส่วนใหญ่จะต้องได้รับความยินยอมจากบิดามารดาหรือผู้ปกครอง
ครับ
นะครับ
ครับ
แต่ว่าถ้าเด็กเนี่ยถ้าเขาได้รับการตรวจหรืออะไรเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยทางการแพทย์จะกระทำผ่านผู้ปกครองหรือบิดามารดา นะครับแต่ถ้าบุคคลที่บรรลุนิติภาวะแล้วเนี่ย การเปิดเผยต่อบุคคลภายนอกเนี่ยถือว่าไม่สามารถที่จะกระทำได้ นะครับ
บุคคลทั่วไปควรที่จะปฏิบัติกับผู้ที่ติดเชื้อเอดส์หรือผู้ป่วยเอดส์ยังไงตามกฎหมายที่เขาเขียนเอาไว้คุ้มครอง
คือตามกฎหมายเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราเข้าใจในแง่ของการติดเชื้อเอดส์เนี่ย มันวิธีการในการติดเชื้อมันไม่ได้ติดเชื้อง่ายๆนะฮะ การติดเชื้อก็โดยทางเลือดโดยทางมีเพศสัมพันธ์นะฮะ
ครับ
บางคนจะเข้าใจว่าเอ้ย กินข้าวร่วมกันเนี่ยเดี๋ยวมีความเสี่ยง แต่บางทีเนี่ย
อืม
จริงๆแล้วมันไม่มีความเสี่ยงแต่นั่นคือเหมือนกับการตั้งข้อรังเกียจ
ครับ
เมื่อเป็นแล้วเนี่ยก็จะถูกตั้งข้อรังเกียจแต่ถ้าเราทำความเข้าใจใหม่แล้วเนี่ยผู้ติดเชื้อโรคเอดส์ก็เหมือนคนธรรมดาสามารถใช้ชีวิตอย่างคนธรรมดาได้นะครับบางคนเนี่ยเป็น10 ปี 20 ปียังมีชีวิตอยู่ได้ถ้าเขารักษาสุขภาพที่ดีได้รับการรักษาที่ดีนะบางทีอาจจะ
ครับ
อาจจะมีชีวิตยืนยาวมากกว่าคนปกติด้วยซ้ำ นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าตรงนี้เนี่ยเราควรที่จะเปิดใจในการที่จะยอมรับแล้วก็ให้โอกาสให้เขาอยู่ในสังคม
ต้องคุยกับคนที่ทำงานเกี่ยวกับผู้ติดเชื้อโดยเฉพาะเลยพี่รัชนีพุทธาจูเนี่ยเป็นประธานเครือข่ายกลุ่มผู้ติดเชื้อจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็ทำงานแล้วก็เห็นความเป็นไปอย่างแท้จริงเนี่ยว่าผู้ป่วยเอดส์เนี่ยจริงๆแล้วเป็นยังไงได้รับการคุ้มครองหรือว่าได้รับสิทธิตามที่ท่านรองอัยการว่ามาไหมครับ
จริงๆแล้วในนามตัวแทนของเครือข่ายผู้ติดเชื้อก็คือไม่อยากให้แยกอะค่ะว่าสิทธิผู้ป่วยเอดส์หรือว่าสิทธิมนุษยชนมันแยกกันไม่ได้อะค่ะเพราะว่าสิทธิ
ครับ
ทั้ง 30 ข้อของปฏิญญาสากลมันก็เป็นสิทธิของมนุษยชนทั่วๆไปเหมือนกันอันเดียวกันนะคะแต่ว่าเราไม่อยากถูกที่จะยกย่องว่าอันนี้เป็นสิทธิของผู้ติดเชื้อผู้ป่วยเอดส์นะจริงๆแล้วเราแค่เป็นสิทธิของมนุษยชนก็พอแล้ว
อันเดียวกันนะฮะ ครับ
นี่นะคะ
ครับ
ทีนี้ การทำงานการรวมตัวเป็นเครือข่ายของเครือข่ายผู้ติดเชื้อจังหวัดอุบลก็มาจาก 23 กลุ่มนะคะที่รวมตัวกันขึ้นมาดูแลสุขภาพตอนแรกนะคะแล้วก็เจอสถานการณ์ที่เขาพบในวิถีชีวิตของเขาที่เขาเจอสถานการณ์ไม่ว่าการถูกละเมิดการเลือกปฏิบัติต่างๆนานาที่เขาเจอแล้วก็รวมถึงในเรื่องการรักษานะคะที่เป็นปัญหาสถานการณ์ที่ผ่านมาก็เลยเกิดการรวมตัวกันแต่ละอำเภอแล้วก็มารวมตัวกันที่จังหวัดนะคะเพื่อการทำงานในเรื่องการดูแลรวมถึงการป้องกัน
ครับ
ในการทำงานเรื่องเอดส์นี้ด้วยนะคะ
ทุกวันนี้ผู้ป่วยเอดส์ได้รับการดูแลไม่ว่าจะเป็นในสังคมหรือว่าเพื่อนบ้านหรืออะไรยังไงเนี่ยโดยข้อเท็จจริง
ตอนนี้สถานการณ์ค่อนข้างดีขึ้นนะคะแต่ถามว่ามัน ยังมีการเลือกปฏิบัติไหมหรือว่าการละเมิดสิทธิ์กันไหมอันนี้ยังมีนะคะแล้วก็ในเรื่องการเข้าถึงการรักษาตอนนี้ ก็ประมาณถ้าประมาณการก็ประมาณเกือบ 80% นะคะที่เขาเข้าถึงการรักษาแต่ว่ายังมีอีกส่วนหนึ่งที่ยังหลบอยู่ในมุมมืดอยู่เพราะว่าในเรื่องทัศนะก็ยังมีอยู่อย่างเช่น
ครับ
คนที่เป็นเอดส์หรือว่ามีเชื้อ HIV เข้ามาในร่างกายก็เป็นคนที่ไม่ดีนะคะสังคมก็ยังมองเรื่องนี้อยู่
ครับ
ก็เลยทำให้กลุ่มนี้ยังไม่สามารถเข้ามารับการรักษาได้ทันนะคะแต่ว่าสถานการณ์ส่วนใหญ่ที่เจอนะตอนนี้ก็คือเจ็บป่วยหนักนะคะแล้วค่อยเข้ามารับการรักษาเพราะว่าการที่รู้ว่าสภาวะของตัวเองนะช่วงนั้นนะคะมันเป็นช่วงที่
ครับ
ค่อนข้างลำบากใจค่อนข้างเยอะด้วยนะคะจะมีบางส่วนนะคะที่รับตัวเองได้ว่าติดเชื้อแล้วเข้ามารับการรักษากับคนที่ป่วยแล้วเราค่อยหามเข้ามารับการรักษามันต่างกันมากนะคะมันก็เลยทำให้ในเรื่องเอดส์นี้ยังเป็นเรื่องที่น่ากลัวอยู่ในสังคมนะตอนนี้ค่ะ
ณขณะนี้ณวันนี้ผู้ป่วยเอดส์จริงๆแล้วเขาต้องการอะไร
ต้องการสิทธิมนุษยชนเหมือนคนทั่วๆไปอะค่ะเราไม่อยากถูกบอกว่าอันนี้เป็นสิทธิมนุษยชนนะอันนี้เป็นสิทธิของผู้ติดเชื้อผู้ป่วยเอดส์นะแต่ว่าเราต้องการแค่ในเรื่องความเท่าเทียมนะคะการไม่เลือกปฏิบัตินะคะการที่เห็นเราเป็นมนุษย์คนหนึ่งนะคะเป็นเหมือนคนทั่วๆไปทำงานดูแลครอบครัวดูแลสังคมได้นะคะแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เห็นก็คือในเรื่องเขารวมตัวกันขึ้นมาทำงาน
ครับ ความเท่าเทียม
ในเรื่องนี้จริงๆจังๆซึ่ง เขาเป็นคนเจอสถานการณ์ในเรื่องนี้เองแล้วก็ลุกขึ้นมาทำงานแล้วก็ความต่อเนื่องความเข้าใจสถานการณ์ปัญหาอันนี้ค่อนข้างที่จะทำให้แนวทางการทำงานตรงนี้ค่อนข้างเร็วนะคะแล้วก็สามารถเชื่อมต่อกับภาครัฐได้เร็วขึ้น นะคะ
เขาอยากจะร้องขออะไรกับพี่น้อง คนทั่วๆไปที่ไม่ใช่ผู้ป่วยเอดส์อย่างเช่นเรื่องของ การให้การดูแลการช่วยเหลือเรื่องเงินทองเรื่องของอะไรต่างๆพวกนี้
เท่ากันกับคนทั่วไปอะค่ะ ขอแค่ให้มีจุดที่ให้เรายืนอย่างเรารู้ว่าเราติดเชื้อปุ๊บอันแรกที่มองจากภาครัฐก็คือในเรื่องความเป็นมนุษย์ความที่มีศักดิ์ศรีมนุษย์เท่าเทียมกันกับคนอื่นนะคะ
ครับ ครับ
ไม่ได้มองอย่างเหยียดหยามไม่ได้มองอย่างดูถูกนะคะ
อืม ครับ
คำว่าคนนะคะไม่ว่ามากมากดีมีจนหรือว่าเรียนสูงสูงหรือว่า เอดไม่ได้เลือกนะคะว่าคนไหนเป็น เขาจะเลือกที่จะไปอยู่ด้วยเพราะว่ามันอยู่กับพฤติกรรมของคนซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากมากในเรื่องการทำงาน
ในนามของประธานเครือข่ายนี่เห็นเรื่องของการทำงานของ UNAIDS เนี่ยเอดส์ลดแล้วลดอีกแล้วก็การไม่มีผู้ติดเชื้อ HIV รายใหม่ไม่มีการตายเนื่องจากเอดส์แล้วก็ไม่มีการตรีตราแล้วก็เลือกปฏิบัติ พวกเรา
หนักมากค่ะ เพราะว่าที่ผ่านมาประมาณ10 กว่าปีนี้ถามว่าเอดส์ลดลงหรือยังอันนี้ยังตอบไม่ได้นะคะเพราะว่าอย่างที่ท่านนายแพทย์บอกส่วนหนึ่งนะคะอันนี้เป็นแค่การประมาณการแต่ว่าในเรื่องทัศนะนะคะในเรื่องเอดส์เป็นเรื่องไกลตัวหรือใกล้ตัวอันนี้ต้อง
ครับ
มาทำความเข้าใจหนักขึ้นนะคะเพราะว่าอย่างในเรื่องกรณีสวมหมวกกันน็อกเรารู้ว่าสิ่งที่มันจะตามมาคืออะไรแต่ว่าทุกคนก็มีเหตุผลนะคะว่า
ครับ
ไม่สวมกลัวตำรวจบ้างเดี๋ยวทรงผมเสียอะไรพวกนี้มันยุ่งยากก็มีเหตุผลเหล่านี้แต่ว่าในเรื่องเอดส์
อืม
มันแพร่ระบาดอันดับหนึ่งก็คือการมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ปลอดภัยใช่ไหมคะแล้วก็มันเป็นวิถีชีวิตของคนมันอยู่กับเราทุกวันทุกคืนทุกปีอย่างนี้ค่ะ
ครับ
แล้วมันเป็นเรื่องที่ยากมากที่จะทำงานในเรื่องทัศนะตรงนี้
ครับคงย้อนกลับมาหาท่านผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่7เลยท่านผอ.ศรายุทธเรื่องของการรณรงค์ปีนี้ นี่วันที่1 ธันวาคมนี้วันเอดส์โลกแล้วเป้าหมายในเรื่องของการรณรงค์และเรื่องของการทำงานร่วมกับเครือข่ายต่างๆหรือว่าหน่วยงาน ที่เกี่ยวข้องเองภาคีของเราเนี่ย
อย่างที่ท่านวิทยากรร่วมให้ข้อมูลเมื่อกี้นะครับก็คือเราเน้นรณรงค์เรื่องสิทธิทางเพศนะครับอย่างที่สิทธิต้านเอดส์คือสิทธิมนุษยชนนะครับ
มีการ ครับ
คือจริงๆแล้วเนี่ย เรื่องข้อมูลสถานการณ์ต่างๆเนี่ยนะครับมันผ่านมานานแล้วแต่ว่าสิ่งที่อยากจะได้มากๆก็คือเรื่องของการเสริมสร้างความรู้นะครับเกี่ยวกับสิทธินะครับความเข้าใจถูกต้องที่การ ประเมิน คุณค่าของคนอื่นอันนี้คือสำคัญมากนะครับในปัจจุบันเพราะอันนี้มันติดประเด็นเรื่องของกฎหมายอะไรมากมายนะครับเพราะฉะนั้นวันที่1เนี่ยธันวาก็จะเน้นตรงนี้เลยนะครับ
ครับ
เรื่องของสังคมที่จะต้องนะครับให้การดูแลนะฮะให้ความช่วยเหลือนะครับแล้วก็มองผู้ป่วยผู้ติดเชื้อเนี่ยเป็นคนปกติเหมือนกันนะครับอย่างที่ กลุ่มที่บอกมานะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของสิทธิมนุษยชนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเราไม่ควรจะละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับ
ครับ
ผมแต่ก่อนก็มีความคิดนะครับหลังจากที่จบ20 ปีที่แล้วก็เหมือนกันก็เราก็มองอย่างนี้ปัจจุบัน10 กว่าปีมาแล้วก็สามารถถ้าเราอยู่กับเขาได้เรียนรู้เขาได้ก็เป็นสิ่งปกติเหมือนกันเป็นเรื่องปกติเป็นโรคหนึ่งนะครับที่เป็นโรคติดเชื้อธรรมดาอย่างหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าหน้าที่เราเนี่ยทำยังไงที่จะให้
ครับ
เขาได้ป้องกัน ควบคุมป้องกันโรคนะครับเรื่องของถุงยาง 100% เนี่ยสำคัญมากที่จะเน้นคู่กับสิทธิมนุษยชนนะครับเป็นสิ่งเดียวที่สามารถทำให้โรคนี้ลดลงได้นะครับแล้วก็เกือบหมดไปที่สำคัญมากเพราะวันที่1เนี่ยนะครับแต่ละรายการเนี่ยก็จะมีเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆนะครับเกี่ยวกับเพศนะครับเรื่องของนักเรียนเยาวชนต่างๆในงานป้องกันโรคแล้วก็เรื่องของสิทธิมนุษยชนเนี่ย
ครับ
เป็นเมนหลักในวันที่1
มีการจัดกิจกรรมที่ไหนอะไรยังไงบ้างฮะ หลักๆแล้วโดยเฉพาะอย่างสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่7เอง
โดยสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดนะครับอุบลราชธานีนะครับร่วมกับเครือข่ายทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็น
ครับ
เครือข่าย
องค์กรผู้ติดเชื้อ
ค่ะ
ของท่านอัยการ
ท่านอัยการครับ
งานป้องกันโรคควบคุมโรคของเรานะครับก็จัดงานที่โรงเรียนเบญจ
เบญจมะ
มหาราช
มหาราชนะครับผมนะครับในวันที่ 1เริ่มก็ประมาณนะครับประมาณเที่ยงวันขึ้นไป
มหาราชนะฮะโรงเรียนเบญฮะ ครับ
จะถึง4 โมงเย็นนะครับ
ครับ
มีการรณรงค์มีกิจกรรมต่างๆในมีบูธออกเยอะแยะมากมายนะครับทุกภาคส่วนร่วมกันนะครับ
ครับ
เอดทำงานคนเดียวไม่ได้ต้องมีทุกภาคส่วนร่วมกันทำงานนะครับแล้วก็เอดเป็นนวัตกรรมที่เราพวกเราทุกคนนะครับลุกขึ้นมาดูแลนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้ติดเชื้อเองนะครับประชาชนปกติเองหรือว่าองค์กรภาครัฐเองต้องร่วมมือกันในหลายภาคส่วนนะครับทำงานเดี่ยวๆไม่ได้วันนี้เราต้องร่วมกันทุกภาคส่วน
ครับ ครับ
นี่สำคัญมากนะครับ
ครับสิ่งที่ทาง อัยการจังหวัดเองที่จะไปทำงานนะท่านรองอัยการจังหวัดอุบลราชธานีท่านอภิชัยฮะที่เราจะไปร่วมกิจกรรมวันนั้น
ในวันนั้นเนี่ยเราจะมีการจัดบูธนะครับในการเผยแพร่ความรู้แล้วก็เผยแพร่สิทธิของผู้ป่วยเอดส์และก็สิทธิมนุษยชนนะครับ
ครับ
ว่าในการเลือกปฏิบัติหรือการที่ ตีตรา ผู้ติดเชื้อเนี่ยว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกกฎหมายนะครับผมก็เคยยกตัวอย่างให้ เคยไปประชุมสัมมนาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับเรื่องเอดส์เนี่ยบอกว่า บางหน่วยงานเนี่ยมีการตรวจเลือดแล้วก็ตรวจร่างกายประจำปีของพนักงานหรือของบุคลากรเองนะครับ
ครับ
ก็หัวหน้างานหรือว่าหัวหน้าส่วนราชการเองก็บางทีก็ไปแกะ รายงานการตรวจของลูกน้องดูว่ามีนะฮะไม่ใช่ว่าไม่มีฮะ
อ๋อ ฮะ
ซึ่งจริงๆแล้วมันทำไม่ได้นะครับไม่ถูกต้องครับไม่ถูกต้องเพราะว่าถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวและก็เรื่องส่วนบุคคลนะครับก็เช่นเดียวกันในแง่ของการติดเชื้อเหมือนกันนะครับผู้ติดเชื้อหรือว่าผู้ที่ไม่ได้ติดเชื้อก็ตามนะครับไอ้สิทธิ์เหล่านี้เป็นสิทธิส่วนบุคคลนะครับที่คนอื่นไม่มีสิทธิ์ที่จะไปรับรู้นะครับ
ไม่ถูกต้องนะ ครับ ครับ
ครับ
แต่ทางกลุ่มผู้ติดเชื้อเองในฐานะที่เป็นประธานแล้วก็ทางคุณพี่รัชนีซึ่งทำงานกับผู้ติดเชื้อเองเนี่ยมีเรื่องอะไรที่อยากจะนำเสนอสู่สาธารณชนโดยเฉพาะในช่วงของวันเอดส์โลกแบบนี้
ข้อสังเกตนะคะก็อยากฝาก ประเด็นหลายๆองค์กรนะคะเก็บไป ทบทวนดูก็คือในเรื่อง การรณรงค์ที่ผ่านมาค่ะบอกว่ากลุ่มเสี่ยงนะคะพอก็จะมีหลักๆก็จะมีกลุ่มที่มีเพศสัมพันธ์กับชายกลุ่มขายบริการกลุ่มโน้นกลุ่มนี้ค่ะจริงๆแล้ว ในเรื่องการแพร่ระบาดของ HIV/AIDS ลำดับที่1ก็คือมาจากการมีเพศสัมพันธ์ที่ไม่ปลอดภัย
ครับ ครับ
ทุกคนตั้งแต่เกิดจนตายก็เกี่ยวข้องกับเรื่องเอดส์เรื่องเพศอยู่แล้ว ทำไมเราไม่รณรงค์ทุกคนที่มีความเสี่ยงแล้วเขาจะได้ประเมินโอกาสเสี่ยงของเขาอะค่ะว่า ตัวเขาเองเขาไม่ได้อยู่บางคนนะคะส่วนใหญ่เขาก็จะมองว่าเราไม่ใช่กลุ่มนี้เราไม่ใช่กลุ่มนี้เราไม่ใช่กลุ่มเสี่ยง นะคะที่ทำงานเห็นแบบนี้ชัดเลย แต่จริงๆแล้วน่ะคนที่มีเพศสัมพันธ์ทุกคนเสี่ยงหมด อยาก แนะนำในเรื่องอยากแลกเปลี่ยนนะคะว่าในการที่เราจะรณรงค์นี่เราไม่ใช้กลุ่มโน้นกลุ่มนี้ได้ไหมแต่ว่าเราใช้ในกรณีที่เป็นกลางถ้าทุกคนมีเพศสัมพันธ์คุณก็มีโอกาสเสี่ยงนะคะ
ทุกคนเสี่ยงเหมือนกันหมด
ใช่แล้วก็กรณีการเข้าถึงถุงยางนะคะ ตอนนี้ถามว่าเพียงพอไหมก็เพียงพอในส่วนหนึ่งแต่ว่าถามว่าที่ชุมชนห่างไกลตัวเมืองออกไปเข้าถึงตรงนี้ได้ไหมคิดว่ายังเข้าไม่ถึงอะค่ะ
นี่คือถุงยาง
ใช่
ขออนุญาตโชว์ก่อนนิดหนึ่งนะ
แล้วก็ในเรื่องทัศนะในเรื่องการใช้ถุงยางการพกถุงยางมันมีอะไรอีกลึกลงไปค่อนข้างเยอะค่ะ
ครับ
ถามว่าทุกคนสามารถพกถุงยางอนามัยได้ไหม ทุกท่านนั่งณที่นี้ค่ะลอง
ไม่กล้าพกเหรอฮะ ผมคงไม่ถามนะใครพกหรือเปล่า
<laughs> ใช่ค่ะเพราะว่ามันจะมีในเรื่องอะไรต่างๆที่ตามมาทำไมต้องพกถุงยางคำถามแรก
แสดงว่ามีอะไรหรือเป่ล่า
ใช แล้วกลุ่มเยาวชนล่ะคะถ้าอย่างที่ ท่านนายแพทย์บอกว่ากลุ่มที่ มีแนวโน้มการแพร่ระบาดค่อนข้างสูงขึ้น ปีนี้ที่เห็นนะคะก็คือกลุ่มเยาวชนอายุ 12-24 ปีนี้ค่อนข้างเยอะแล้วถ้าถามว่าเด็กกลุ่มนี้พกถุงยางกลับบ้านอะไรจะเกิดขึ้นแล้วผู้ใหญ่อย่างเราล่ะคะถ้าพกถุงยางจะเกิดอะไรขึ้น
ครับอันนั้นเป็นเรื่องที่ให้ท่านผู้ชมได้คิด <laughs> ไปคิดดูเอาเอง
ฝากคิดต่อค่ะ
เอานะคงจะเหลือในช่วงท้ายของรายการให้ท่านได้เพิ่มเติมนะสักคนละเล็กน้อยนะเริ่มจากท่านผอ.สรายุทธเชิญครับท่านครับ
ก็นะครับจากที่ UNAIDS นะครับได้พูดไว้ก็คือเป้าหมายของการทำงานก็คือทำยังไงก็ได้ครับลดแล้วลดอีกก็คือลดการติดเชื้อนะครับ HIV ผู้ป่วย HIV ให้ไม่มีผู้ติดเชื้อรายใหม่นะครับ ให้น้อยที่สุดนะครับลดแล้วลดอีกนะครับอันดับแรกเลยนะครับเป็นหน้าที่ของ สาธารณสุขเลยนะครับแล้วก็ลดอุปสรรคอย่างที่เมื่อกี้ท่าน กลุ่มผู้ติดเชื้อบอกแล้วนะครับว่ายังมีส่วนหนึ่งที่หลบมุมอยู่นะครับที่ยังไม่ได้ออกมานะครับรักษาอย่างทันท่วงทีนะครับพยายามรักษาแต่เนิ่นๆนะครับรักษาเนิ่นๆนะครับการเข้าถึงยังมีส่วนหนึ่งเราดูข้อมูลของเรานี่คือประมาณ 6% นะครับที่ยังไม่เข้าไม่ถึงเนาะนะครับที่ดูอยู่นะครับประเมินแล้วประมาณ 6% ที่ยังเข้าไม่ถึงนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องทำงานหนักเพิ่มขึ้นนะครับทำไงให้ครบ 100% ให้ได้แค่ 94% เองนะครับ
ครับ
ใน100 คนได้รักษา 96 94 คนนะครับคนประชากรมีเท่าไหร่ก็คูณไปนะครับเพราะฉะนั้นอีก 6% เนี่ยเป็นหน้าที่ที่เราทำให้เกิน 95% ขึ้นไปนะครับเพราะเป็นเป้าหมายที่ต้องดูแลตรงนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการรักษาที่เนิ่นๆนะครับแล้วก็สุดท้ายลดอคติอย่างที่บอกก็คือเรื่องไม่เลือกตีตาไม่ตีตาแล้วก็ไม่เลือกปฏิบัติอันนี้สำคัญมากอย่างที่ท่านอัยการพูดหรือว่ากลุ่มผู้ติดเชื้อพูดนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ท้าทายนะครับในข้างหน้าซึ่งต้องทำงานต่อเนื่องและยาวนานมากนะครับผมครับ
ครับ ครับท่านรองอัยการจังหวัดฮะ
ครับในส่วนของสำนักงานอัยการจังหวัดอุบลเองนะครับที่ผมรับผิดชอบงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายกับประชาชนนะครับ ก็ต้องกราบเรียนพี่น้องประชาชนอย่างนี้นะครับว่าถ้า ท่านหรือว่าญาติพี่น้องของท่านได้รับการติดเชื้อ HIV นะครับก็พยายามเข้าถึงการรักษาให้เร็วที่สุดนะครับเป็นทางที่ดีที่สุดในการที่จะป้องกันชีวิตของท่านนะครับแต่ถ้าท่านได้ถูกเลือกปฏิบัติหรือถูกตีตราหรือถูกละเมิดในทางกฎหมายนะครับที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายอะไรต่างๆนะครับถ้าท่านไม่มีทางออกนะครับท่านก็สามารถที่จะติดต่อนะครับร้องเรียนมาที่สำนักงานคุ้มครองสิทธิและช่วยเหลือทางกฎหมายแก่ประชาชนสำนักงานอัยการจังหวัดอุบลได้นะครับผมยินดีที่จะให้คำปรึกษาและก็ให้ความช่วยเหลือนะครับในการที่ท่านถูกละเมิดสิทธิหรือว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมต่างๆในด้านกฎหมายนะครับ
คุณพี่รัชนีฮะ
ทางเครือข่ายคงต้องขอคำชี้แนะจากท่านอัยการนะคะเพราะว่าตอนนี้เครือข่ายได้ทำงานในเรื่องการคุ้มครองสิทธิ์ในระดับจังหวัดร่วมกับภาคีในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเพิ่งประชุมไปหมาดๆวันที่ 25 ที่แล้วนะคะแล้วก็มีองค์กรภาคีหลายๆหน่วยงานที่เข้ามาทำงานตรงนี้ร่วมกันนะคะ สิ่งที่อยากจะฝากถัดจากนี้นะคะก็คือ ถ้าเราทุกคนคงต้องลงไม้ลงมือช่วยกันทำงานให้เยอะขึ้นกว่านี้อีก เยอะๆขึ้นนะคะเพราะว่าที่เครือข่ายทำงานถามว่าถ้าเราทำคนเดียวมันเหนื่อยอะค่ะเพราะว่าเวลาเราทำมีคนโน้นคนนี้ที่ช่วยกันทำงานนะคะแล้วก็ตรงนี้มันจะไปถึงเป้าหมายร่วมกันเพราะว่าถ้าเอดส์ลดแล้วลดอีกอันนี้อยากจะให้มันเป็นสิ่งที่มันเป็นความจริงแล้วก็มันสามารถทำได้จริงๆพวกเราทุกคนคงไม่ หน่วยงานองค์กรทุกคนต้องร่วมไม้ร่วมมือกันทำงานอย่างจริงๆอย่างจังแล้วล่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ครับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณแขกรับเชิญทั้ง3ท่านนะครับท่านนายแพทย์ศรายุธ อุตตมางคพงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่7นะฮะแล้วก็ท่านอภิชัยทองประสมครับรองอัยการจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็คุณรัชนีพุทธาจูประธานเครือข่ายกลุ่มผู้ติดเชื้อจังหวัดอุบลราชธานีกราบขอบคุณทั้ง3ท่านนะครับที่ได้มาร่วมรายการนะครับ วันที่ 1 ธันวาคมของทุกปีครับวันเอดส์โลกปีนี้เอดส์ลดแล้วลดอีกนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับผมสุภัทร นมลและก็ทีมงานสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดอุบลราชธานีครับสวัสดีครับ
ก็ต้องฉีด ใช้แล้วก็อย่าใช้อีก ถ้าไม่หลีกก็เจอเอสเพราะว่าเอสมันน่ากลัวมันซ่อนตัวอยู่ในผู้คน จากอีกคนไปสู่อีกคน มาจากผลของความสัมพันธ์ ยังนับวันนับเดือนนับปี ก็ยังไม่มียารักษามัน คงมีแต่ความหวังสักวัน ว่าเอดส์นั้นหยุดแพร่พันธุ์ เอ AIDS